วันนี้พี่ซอมาเรียนทำดอกไม้นะคะ อันนี้ทำละ ดอกกุหลาบ เขาบอกว่าดอกกุหลาบในนี้มีอยู่สามชนิด แต่จำชื่อมันไม่ได้หรอกนะคะ เรียกว่าดอกกุหลาบ กุหลาบเหมือนกันแล้วกัน ไม่รู้ครูบอกไปแล้ว แต่ไม่รู้ เนี่ยนะคะ วันนี้เราเรามาทำแบบแบบตั้งโต๊ะนะคะ ก็จะประมาณเนี้ย โอ้เสียงเด็ก เขาพาลูกเขามาเรียนด้วย อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร จัดให้มันให้มันเป็น คือไม้ประดับออกมานะคะ อันนี้ อันนี้สำหรับตั้งโต๊ะค่ะ กุหลาบนี้ก็จะมีสาม สามดอกนะคะ ของพี่สอนนี่ใส่ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือใส่เป็นแบบสามมุมนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะมีอยู่ประมาณแปดดอกนะคะ ก็จะจัดประมาณนี้ เลื่อนลำบาก เลื่อนลำบากมากเลยนะคะ เดี๋ยวนะ หัน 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 หันมอง หันมองไปรอบๆ นี่นะคะ สุดท้ายคุณครูจะให้เอาริบบิ้นใส่นะคะ เนี่ยนะคะ
가위 좀 주시겠어요? 저희가 남았잖아요. 쓰레기통에
นี่ด้านข้างนะคะ
짧게
นั่นดอกไม้ไม่พอ ดอกไม้สีขาวของเพื่อนไม่พอ ต้องมาขอเพิ่ม อืมพี่เจ๊คำซามิดา ถ้าบอกว่า อุ้ยทำสวยว่างาน คุณครูชมนะคะ อันนี้ อันนี้ของพี่ซอ ไปดูของพี่เมย์หน่อยสิ ไหนดูดู อันนี้ของพี่เมย์นะคะ พี่เมย์บอกว่าของพี่เมย์สวยที่สุดนะคะ อันนี้ของพี่เมย์นะคะ เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ดูดูดอกไม้สีฟ้าของพี่เมย์นะ เขาไปขอเปลี่ยนกับของคุณครู คุณครูให้ดอกเล็ก อยากได้ดอกใหญ่นะคะ ท่านผู้ชมดู ยังไม่พอใจนะคะ เนี่ยยังยังเพิ่มอีกนะคะ อันนี้คุณครูมาแต่งให้อีกนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าดอกของพี่ซอน้อยไป คุณครูเลยมาเพิ่มให้อีกนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบก็ใส่น้อยไป อันนี้เป็นใบยูคาลิปตัสนะคะ คุณครูมาใส่เพิ่มให้ บอกว่ามันน้อยไป มันดูโล่งๆนะคะ พี่ซอก็ว่าสวยแล้ว แต่คุณครูบอกว่ายังไม่สวยนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายเราจะใส่ริบบิ้นนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณครูใส่ริบบิ้นให้ด้วย นี่นะคะ คุณครูมาแต่งให้ค่ะ และสุดท้ายก่อนที่จะใส่ริบบิ้นนี่คุณครูก็จะแต่งให้ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ดูของพี่เมย์อีกนิดหนึ่งดิ พี่เมย์นี่ยังไม่พอใจใช่ไหมยังจะแต่งอีกใช่ไหมคะ
สวยเห็นไหม
พี่เมย์บอกว่าสวยมากของตัวเอง อันนี้คุณครูแต่งให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอตรงใส่ริบบิ้นนะคะ ของพี่ Seo เสร็จแล้วค่ะ คุณครูบอกว่าเสียบตรงนี้ก็สวยนะคะ พี่ Seo ก็เลยเสียบตรงนี้ไปเลย ดูนะคะ ไม่รู้ว่าคุณครูจะถูกใจหรือเปล่า นี่นะคะ
안 고치세요 돼요. <laughs> 리본 들어가면 예뻐요. 왜 리본 들어가도 예쁜데?
ของเพื่อนเพื่อนบอกว่าไม่ใส่ละว่างั้น ของเพื่อนบอกว่าไม่เสียบละ
안 하셔도 돼요.
อืม
아, 그러니까 원래 마무리는 리본으로 한다 이거지 꼭 안 하셔도 돼요.
อืม ครูบอกว่าไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ Seo ออกดีกว่าเนาะ เอาออกน่าจะสวยกว่า อืม นี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวริบบิ้นเนี่ยเอาไปเอาไปห่ออย่างอื่นดีกว่า โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะของพี่เมย์ เออของพี่เมย์ยิ่งสวย พี่เมย์บอกว่าสวยมาก สวยมากเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ